สองสาวหลิงหลิงคองออมกรณ์นภัสเข้าห้องอัด Chandelier Music ซ้อมร้องเพลงจริงจัง เตรียมปล่อยของให้ประทับใจกันจุกๆเลยค่ะ สาวออมสายเต้นแต่เรื่องร้องเพลงก็สู้เต็มร้อยหลิงหลิงสายร้องงานนี้เตรียมโชว์เสียงสวย ให้แฟนๆเคลิ้มข้ามคืน สามารถกดบัตรดู live streaming Dear My Love LingOrm Fan Meeting 2024 ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน 3 plus ค่ะ
ก็จะเป็นเพลงที่ โหจะเสียงสูงนิดนึง ก็ไม่นิดอ่ะก็เยอะอยู่ค่ะ ซึ่งปกติหลิงก็จะไม่ใช่เป็นคนที่ใช้เสียงสูงอยู่แล้ว ก็ต้องฝึกการ improvise ที่แบบตามอารมณ์ แฟนๆ ต้องว้าวแน่นอน เพราะว่าไม่เคยเห็นหลิงร้องแบบนี้ ฝากให้กำลังใจหลิงด้วยนะคะ
บอกเลยค่ะว่ามีอะไรใหม่ๆ เยอะมาก อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นหลากหลายแนวมาก เซ็กซี่ ซื้อจนต้องร้องไห้ซ้อมร้องก็ร้องไห้มา เป็นคน emotional แนวสนุกแนวโจ๊ะอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้อุ๊บ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าเกิดบัตรหมดแล้วกดบัตรไม่ทันอะไรไม่ต้องร้องไห้เสียใจค่ะ เพราะว่าเรามีขายบัตร live streaming นะคะที่3 plus ค่ะ